สวัสดีครับวันนี้เรากลับมากับ โอเกม Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น เล่นเกมใหม่มันก็ไม่ใหม่หรอกเกมเนี้ย เป็นเกมที่เมื่อก่อนผมเคยเล่นนะ มีชื่อว่า IRUNA นะน่าจะ IRUNA นะประมาณนี้ ตัว U นี่มันทำเป็น W W อันนี้มีช่องให้เลือกด้วย เล่นอะไรดี เป็นชื่อเพลง และซีรีส์โอเค ต้องเซฟใหม่สินะ เซฟใหม่อยู่แล้วเซฟใหม่อยู่แล้ว โอ้โหมีตัวละครอยู่แล้ว เออเออเกมนี้เขาให้เล่นได้แค่ตัวเดียว ก็สุ่ม เดี๋ยวขอเริ่มใหม่เลยครับเพราะว่าจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนาน รู้สึกภาพจะสวยกว่าเก่า ภาพจะสวยกว่าเดิมนิดนึง รอสักครู่นะครับ อืม ไปแล้ว ทำมาถอยหลังเลยนะครับ เก้า แปดเจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งปุ้ม ใช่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยตัวละคร ตัวละครนะครับ ที่ตัวละครก็ ผู้ชายห้าบวกผู้หญิงผู้ชายประเภทอะไรดี อืม ไปตามสไตล์คนไทยครับ เป็นหนังเดินต่อเลยของผม เป็นเลยไม่เป็น โอ้ย กระชากใจเหลือเกินตรงนี้ โอ้สาวผมแดง เออ ช่วงไหนดีเอออันนี้ก็ดีอันนี้อันนี้ดีกว่านะ โอเค ตั้งค่าอ่าอวตารแล้วเรียบร้อยเสร็จใช่ โอเคเรามาเริ่มกันเลยทีเดียว แล้วทำไมภาษามันเป็นแบบนี้ภาษาอะไรของมันวะ แล้วใครจะอ่านออกไหมเนี่ย อ๋อ เออทำอะไรได้บ้าง เฮิบเฮิบเฮิบ อืมอืมเลเวลสองแล้วจ้าเลเวลสองแล้วจ้า เราเล่นสายถึกกับตีแรงดีกว่านะ แทงอะแทง โอ้โหไอ้พวกเติมตังค์ เออแล้วจะหันหน้าจอยังไงวะเนี่ย โอ้โหต้องมานั่งดาวน์โหลดทรัพยากร ขอบคุณมาก ถึงว่าในโหลดแค่แป๊บเดียว เอ้ยทำไมมันไม่ปรับหน้าจอวะ ได้ละแล้วก็สงสัย อืมดูวิธีไปด้วยนะ นี่อะไร ขยับสิครับ โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม เป็นไงวะ อ๋อคุณคุณคุณ เหมือนว่าให้กดแผนที่ปะ นายมี quest ให้เราทำไหม อ๋อ เลเวลสิบเลเวลสิบ เราจะเปลี่ยนหน้าจอยังไงวะเนี่ย งงงแป๊บ เฮ้ยอะไรวะ อ๋อกดในแผนที่มาละ เออ โอเคค่อยช่วย คือ เวลาเราจะย้ายหน้าหน้าหน้ากล้องคือเราต้อง กดที่ตัวนี้ แผนที่นะครับ ตัวนี้มันมี quest ให้ วันนี้มี quest ให้ทำด้วยนะครับให้เราไปหา quest กัน อ่า รอยเออคุณนักผจญภัยมาในจังหวะเหมาะจริงเชียว มีงานอยากจะขอให้ช่วยหน่อยได้ไหม ได้ ปราบ monster quest monster quest สะสมของ โคนคิโมจิดักนอฟ อ่ามีอะไรบ้างดักนอฟ โคนนี้เรายังไปไม่ถึงอ่ะ คิโมจิ จาโค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพูดคุยกัน โอเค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  อ่าถ้าเธอพอมีเวลาช่วยทำงานให้เราหน่อยได้ไหมตกลง เจอศักดิ์สิทธิ์ โอ้ทำไม quest มันง่ายขนาดนี้วะ จองศักดิ์สิทธิ์มันก็อยู่ข้างๆเนี่ย จะเดินไปเอาเองไม่ได้หรือ เออคือท่านบาทหลวงบอกให้เธอเป็นคนเก็บจอกศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ แล้วถ้าเธอได้เจอกับท่านเทพีโซฟิตก็ให้ใช้มันได้เลยโอเค แต่ว่าเทพีโซฟิต โอ้คุณฟิตมาก โอเค โซรับนี่เป็นนักผจญภัยคือฮะ นั้นเคยไปหรือยังล่ะผมก็ยังไม่เคยไปกับพวกท่านที่ ที่ที่เรียหรอกนะ ได้ยินว่าที่นั่นมีอะไรน่ากลัวเต็มไปหมดเลยโอเค ถ้าคุณเป็นนักผจญภัยจะไปก็ระวังตัวให้ดีมากๆนะฮะโอเค แล้วแล้วไงต่อ แล้วไม่ให้ทำอะไรต่อ เอออะไร เอ๊ะมีคนมาชวนเพื่อนด้วยอ่ะ ทำไมมีปีกอ่ะมีปีกอ่ะ เขาเขาคือใครอ่ะ แล้วจะแชทยังไงวะ community โอ้ยโอ้ยตีเบาตีเบา ชิบหายจะตายห่าแล้วเนี่ยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ชิบหายจะตายห่าแล้ว กลับทางไหนเนี่ย โอเคครับเออลืมเลยลืมพูดเลยลืมภาคไม่ใช่ลืมพูดอืม มัวมัวแต่ คุยกับอ่าอะไรอะ โปโลโปโลอะไรนี่แหละ สี่หกแปดเนี่ย มันอยู่ไหน My party อยู่ไหน ปาร์ตี้หาย โอเคนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวโอเคครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับอ่า ไม่ใช่อยู่กับสิ เออก็อยู่กับนี่แหละแต่ว่าเราจะมาต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่เราเริ่มต้นตอนเลเวลหนึ่งนะครับมีมีคนมาชวนผมปาร์ตี้นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เลเวล เนี่ยผมเล่นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ special ตอนนี้ผมก็เลเวลสิบสามแล้วแป๊บเดียวเอง นะครับ ไปได้ธนูเทพมานะครับทีนี้ก็มาเดี่ยวเวลเลย เดี๋ยวผมส่งส่ง quest แป๊บ รู้สึกว่าคนไทยนี่จะเติมกัน เยอะมากนะครับ เติมกันเยอะส่วนใหญ่จะใส่คอร์สทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอาชีพอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณอ่าเลเวลยี่สิบยี่สิบนะครับไม่ประมาณหรอกเลเวลยี่สิบเลยล่ะ แล้วทำ quest เสร็จแล้วทำไงต่อ มีอะไรให้ครับ อืมอืม ได้ใบทะเบียนพิเศษมาแล้ว มันคืออะไรประสบการณ์ ได้ครับประสบการณ์ของ ยี่สิบเรียบร้อยแล้ว วัด ครับผม อ่า มี quest ตรงไหนอีก เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไล่ไล่เก็บ quest นะครับ ไล่ quest ไล่ quest จุดหนึ่งจุดสอง แรกๆมันก็จะมี quest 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 นะไม่ไม่ใช่ quest นี่ แต่เราอย่าไปกด quest นะครับเราให้กดสนทนาเอามันจะรับ quest ของมันอัตโนมัติเลยครับ mission เรียบร้อยโอเคเราก็ต้อง ไปไล่ตามจุดนะครับ อ่าตัวตัวละครตัวนี้นะครับอ่า status ของผมนี้ผม up เป็น อ่าเดกตินะครับดิฟเท่าเท่ากันนะครับ ถึกตีตีแรงตีไวตีคีนะครับ เพราะคีคีนี่ต่างหากนะแต่ผมรู้สึกว่าผมติดคีบ่อยนะครับ รู้สึกว่า up ตรงนี้จะติดคีบ่อย เดี๋ยวลองแป๊บ critical ไหน critical ไม่เห็นบวกอะไรเลย <coughs> โอเค ผมจะใส่สามตัวนี้เท่ากันนะครับ นี่ตกใจเห็นปีก นี่ขี้เกียจเดินไปเดินมามากเลยกว่าจะส่ง quest ได้แต่ละ quest นี่ต้องเดินกัน เป็นสิบกิโล แต่ผมมีวิธีเดินที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ บางคนอ่ะเขาชอบเดินอ้อมทางนี้นะครับที่เพื่อที่จะไปทางนู้นแต่ผมไม่ครับผมเดินตรงมาเลยทีเดียว คนอื่นจะไปอ้อมทางนู้นสังเกตดูนู่นนู่น เอออ่าบางคนก็ฉลาดนะครับ ยิงตรงแม่งเลยโอเค นี่ไง แล้วแล้วถ้าเกิดไม่มีคนชวนเวลไงที่ดูอ่ะโหดที่เหี้ย มันจะให้เราไปในไปใน dungeon ที่มีมอนโสด นะ นี่บอกให้ฉันเดินกลับไปนะ เหี้ยตาย เดินต่อเดินต่อไป เดินแล้วก็เดินแล้วก็เดินแล้วก็เดินเดินเดิน เดินกลับไปกลับมา โอเคเก็บไปเวลนะครับ double attack สิ โอเคส่วนเกมนี้จะไม่มีการแจมไม่มีการแจมอะไรกันนะ ไม่มีการแจมอะไรกันทั้งนั้น หลายๆคนงงนะครับว่า quest นี้มันทำยังไงก็ก็เดินมาเก็บน้ำนะ เก็บเลย เก็บไปเลย เออ เดี๋ยวเราก็กลับนะ มาน้ำพุร้อนเฉยๆ นี่ไงต้องเดินกลับแม่งข้ามประเทศ เดินไกลขนาดนี้คิดจะให้ของดีไหมไม่ มี ดูดิ กว่าจะเดินข้ามแต่ละแผนที่ รู้สึกว่าตัวเกม texture จะดูดีขึ้นนิดนึง เฮ้ยนี่เหมือน Minecraft เลย เอ้าดูโอ้โหระดับเทพมาฆ่าตัวกากทำไปได้ โอเคสะใจคุณหรือยังที่ผมต้องเดิน เดินสาม map สี่ map ไม่ไม่ต้องสั่ง quest เลยนะทีหลังเนี่ย เสร็จแล้วนั่นไงว่าแล้ว ไม่ให้กูไปอีกแล้วแก มันจะมีสักเกมไหมเนี่ยที่ไม่ต้องนั่งทำ quest อ่ะ อ่าอุ้ย อ๋ออันนี้ quest ให้ไป ไล่จับไอ้พวกไอ้คนละเผ่ากันนะครับ ไม่รู้ให้ไปช่วยหรือให้ไปจับ อ่าดูน่าสงสัยช่วยซะแล้ว เสกเสกมันได้ต่างหาก ถ้าเสกกะโหลกกะลามากเลย โอ้โหเก้าสิบเก้าโอ้โห ครับ อ่าจับคน มีสาวเผาดีสักตัวน่าสงสัยเราต้อง อ่ะ เรียบร้อย เอ็น พี ซี นี่มันหน้าตาแปลกๆนะหน้าตาคล้ายๆกับพวกที่มาขโมยของ โอ้โหทำการประหารเลยทีเดียว จะจับจะจัดการยังไงแล้วแต่คุณ เอาไงดีสายโหดอ่ะสายโหดฆ่าสายโหดฆ่าแม่งเลย เอาไงดี เออเออเออ มันมันคงไม่ติดกับแค่ประหารหรอกมั้ง โอเค ประสบการณ์ร้อยหกสิบ โอ๊ยรำคาญผ้าเช็ด รำคาญผ้าผ้าขนหนูใหม่ รำคาญ ปุ๋ยผ้าเช็ดตัว โอเค ไปรับ quest อีกเหมือนเดิม อย่ามาทูด โอ้โหเทไปไหน เออขอบคุณมากที่วาดมา ที่เกียจเดินแม่งทำไมไม่วาดตั้งแต่ทีแรกวะ อีห่า โถ่ โถ่ อืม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 โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค เสร็จแล้วให้ไปหา quest นี้นะครับ เป็น quest ที่บอกให้เราไปตายครับ แม่ง ถ้าเกิดคนที่ชอบทำ quest นะครับถ้าปกติเลเวลแม่งยังไม่ถึงสิบด้วยซ้ำยังสู้ไอ้ตัวมันจะมีแต่ดันดันนี้มันจะมีแต่พวกที่เลเวลเยอะเยอะกว่าเลเวลสิบนะครับสู้ไม่ได้ มันคิดดูเลยมันบังคับให้มาทำ quest อย่างเงี้ยเกมนี้มัน มันคิดได้ไงวะ quest ไอ้ส่งให้มาตายไอ้สัตว์ไปคิดดูกว่าจะเข้ามาทำ quest ได้แม่งตายเป็นสิบรอบ จับกูแม่งเลย น้องมาจับตัวมันสิ มันบอกบอกลูกน้องให้มาจับเราครับ แล้วไงแล้วแล้วไงแล้วลมแม่ง นี่นี่ ใครใครเก่าใครเก่าฮะ ฉันไม่ใช่เลเวลสิบเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้ว แล้วกูต้องเดินอีกทำไมไม่ส่งให้มันสุดทางไว้อีเยอะ ดูดิมันมาส่งหน้าถ้ำหน้าถ้ำทำแปะทำแปะ แปะอะไร ทำไมไม่ส่งให้ถึงที่เลยนะอยากจะบอกว่า ไอ้คนทำเกมนี่มัน ไม่คิดถึงหัวอกคนเดินไกลเลยนี่แม่งเดิน quest ไม่รู้กี่กิโลแล้วเนี่ย แต่พอ quest ที่มันอยากส่งมันก็ส่งนะส่งให้เรามาถึงหน้า quest มันส่งทุก quest ไม่ได้เหรอ คนเล่นเยอะนะเซิร์ฟเนี่ยเซิร์ฟไทย IRUNA เซิร์ฟไทย ไม่รู้ชื่อเรียกอะไรเรียกอะไรเนี่ย IRUNA IRUNA โอ้ยรำคาญพระตัวเว้ยมีขุยเต็มไปหมด เสื้อทุกตัวแม่งติดขุยหมดอ่ะ อีนี่ก็ใช้งานบ่อยจัง quest เมื่อกี้ข้ามไอ้ ส่งข้ามไปสอง map แต่ quest นี้ให้เดินเองนะ ว่าแล้วทำไมเจอไอ้พวกโหดๆพวกเลเวลเยอะๆแม่งต้องเดินทำ quest แบบนี้นี่เอง จะให้ทำ quest อะไรอีกเออเออเออ เอ๊ะมันทำไมมัน ถึงให้มาทางนี้ มันยังไงกันนี้ อะไรวะมึงบอกให้กูมึงบอกให้กูออกมาแล้วมึงก็บอกให้กูกลับไปนะ งงงง quest อ๋อ mission ต่อไปนะ loading อันนี้มันอะไรปกติอ๋อ target unknown target คือ quest ให้มาเดินเล่น โอเค โอเคนะครับถ้าถ้ายังเป็นอีกแบบนี้อีกสัก quest สอง quest นี่ผมมาเก็บเวลดีกว่า เออนี่ไงบอกให้เดินไปแล้วให้เดินกลับมา ขอบคุณมาก ปึ๊บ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  skip เลยอ่ะ แล้ว เออแล้วทีแบบนี้แม่งพา warp มาได้ไอ้แซ่ ทำไมไม่พา warp มาทุกวันทุก quest วะ อะไรของมึง
อ๋อ เควส เควสเอ่อให้กอบบินลุมนะ คิดดูอะ เราเลเวลสิบแม่งเอากอบบินเลเวลยี่สิบสองมาฆ่าเราอีเหี้ย มันจะโหดไปไหนเนี่ย ดู อีสัตว์ ไม่ทำ quest ละ แม่มันกวนตีนตรงนี้ โอเค แล้ววันนี้ก็ต้องจากกันไปด้วย quest กากาก quest หัวควยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีคำหยาบนิดนึงนะครับเพราะ หัวร้อนกับ quest อย่าลืมกด subscribe นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ <laughs> บ๊ายบาย